สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดยโสธรเริ่มต้นจากอุดรธานีตามถนนหมายเลข2มิตรภาพซึ่งไม่ใช่เฉพาะชื่อถนน แต่มันเป็นมิตรภาพระหว่างทางที่ดี วันนี้เราจะ เดินทางกันไป เพื่อไปทำงานเพื่อไปถ่ายรูป เพื่อไปหาอะไรกินที่ยโสธรกัน ผ่านสถานที่ไหนสวยๆ เดี๋ยวเราถ่ายรูปมาฝาก ไปกันครับ ขับรถมากว่า1 ชั่วโมงจากอุดร เริ่มมีอาการแล้วครับ เริ่มปวดดาก จากพูดกลางก็จะพูดอีสานบ้างเล็กน้อย สอดไปสอดมาตามธรรมเนียม บ้านสำราญเป็นบ้านที่มีตลาดตอนเย็น คือถนนเส้นนี้ผมวิ่งมาหลายปีแล้ว เคยเห็นความเติบโตมาตั้งแต่ เริ่ม จากตลาดเล็กๆจนเป็นตลาดใหญ่ๆแล้วมีโอกาสวันหน้าจะพามา เลาะดูตลาดกัน ว่าเขาขายอีกอย่างแน่อยู่ในหัน มีอะไรบ้าง น่ากิน จากอุดรมาขอนแก่นก็ประมาณ100 กว่ากิโลใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ขับรถไปเรื่อยๆ วันนี้ บริการ navigator ยังไม่บอกจุดแวะพักเซเว่น ยังไม่หิวอะไรดูท่าทาง navigator ยังดูถนนอยู่ปกติ navigator จะดูถนนในดาวเทียมฝันเอาบางที เขาจะหลับเป็นส่วนใหญ่ เราจะพยายามทำช่องไปเรื่อยๆเก็บความทรงจำไปเรื่อยๆ เป้าหมายปีนี้ก็คือว่าจะพยายามเก็บป้ายจังหวัดต่างๆทั่วประเทศให้ได้มากที่สุดหรือครบทั้ง77จังหวัดถ้ามีโอกาส พอมาถึงถนน ต่อพอมาถึงถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นเราจะเลือกใช้เส้นทางกาฬสินธุ์หมายเลข230มุ่งหน้าสู่อำเภอยางตลาด เพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดร้อยเอ็ดและยโสธรต่อไป มาถึงตรงนี้ระวังนะครับถนนมันจะเป็นคลื่นเราไม่ได้อยู่ทะเลนะแต่มันก็มีคลื่นอยู่ ออกซ้ายทางเลี่ยงเมืองถนน230ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนมาบ่อยนะถนนเส้นนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยได้มาแล้ว สาวๆมหาลัยจบหมดแล้ว สาวๆนี่คือลูกนะไม่ใช่คนอื่น ไปกันครับ ชีวิตคนเราย่อมเจอกับทางแยกเสมอ ไม่ว่าขับรถหรือบนเส้นทางของชีวิต เราก็มาเจอทางแยกอีกแล้ว จากเลี่ยงเมืองขอนแก่น มาสู่ เส้นทางแยกเราจะเดินทางไปถนนหมายเลข12กาฬสินธุ์12กาฬสินธุ์เลี้ยวซ้ายอันนี้ไม่ใช่เสียงชิลีนะครับเสียงผมเอง แถวแถวทางแยกเนี่ยของกินเยอะมาก ถ้าเกิดเลยไปสักหน่อยประมาณ 1-2 กิโลเนี่ยจะมีข้าวโพดแต่ไม่รู้ว่าวันนี้มีไหม ไม่แน่ใจ แต่ว่า navigator ผมยังนิ่งอยู่สงสัยอิ่มกินข้าวมาไหม
ฉันก็อยากกินข้าวโพดอยู่นะ
อ้าว มีข้าวโพด
ข้าวโพดสีชมพู ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นรูปสัญลักษณ์เป็นสีชมพู
ข้าวโพดไม่มีครับเปิดตัวด้วย
ใช่ไหม
ขนมสายไหมที่ปัดน้ำฝนและท้ายรถมาบังทางอยู่
ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงข้าวโพดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ไม่มา
ข้าวโพดไม่มาครับร้าน มีแต่ร้านเฉยๆแต่ร้างไปแล้วแต่ยังไม่ร้างหรอก เขาไม่มามันไม่ใช่ฤดูครับ
มันไม่ใช่ช่วง
จากถนน12นี่เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ ไปผ่านอำเภอเชียงยืนยางตลาด แยกบ้านบ่อ เลี้ยวขวาเข้าอำเภอ อะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ไปร้อยเอ็ด แล้วเราก็มุ่งหน้าไปยโสธร ขับรถไปเรื่อยนะครับ เหนื่อยก็พัก แต่ว่าตอนเนี้ยคนขับเริ่มปวดดากอาจจะอยากเข้าห้องน้ำและเข้าปั๊มน้ำมันเพื่อหาอะไรกินแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน ช่วงวันจันทร์ก็ จะคึกคักหน่อย คนออกไปทำมาหากินทำงานเดินทาง ขอให้ทุกคนปลอดภัยในการเดินทาง ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ก็ขับรถระวังมีที่ไหนฝนตกน้ำท่วม ขับรถระวัง ภาษาอีสานเขาเรียกเหินน้ำเหินน้ำ ระวังรถเหินน้ำนะครับภาษากลางก็อาจจะเรียกรถเหินน้ำก็ได้ มันอันตราย
เจ๋นะ
เหินน้ำหมายถึง การมีน้ำเจิ่งนองบนถนน
แล้วแปลคำว่าเจิดนองเนี่ย
มันอาจจะเจิดได้เวลาเราขับรถไปเร็วๆ คุณอธิบายคำว่าเจิดให้ฟังหน่อย
เจิด เจิดคือ
คือควบคุมไม่ได้ครับเจิด
ประมาณนั้น
ไร้การควบคุมไร้การทรงตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับขับมากว่า150กิโลแล้วหรือใกล้เคียงประมาณนี้ ก็ชั่วโมงกว่า เริ่มแล้วครับ เริ่มมีอาการหิว <laughs> เขาพยายามจะชี้อะไรสักอย่าง
เขาอยากจะฉี่แล้วเขาก็
เขาพยายามจะชี้
ตื่นช่วงนี้
ครับเราก็จะพักที่ สถานีบริการน้ำมันที่เราแวะประจำ ไม่นะครับไม่ยังไม่มี ผู้ใหญ่ใจดีมองเห็น เราจะโฆษณาปั๊มไปเรื่อยๆ ปั๊มปตท.และออฟฟิศ เคลื่อนที่ทั่วประเทศอเมซอน แต่ว่าตอนนี้หาที่จอดรถก่อน มีไหม ไม่มี มีพอดี มีพอดีในร่มพอดีพักก่อน ไม่พักไม่ได้โอ้โห สถานีนี้มีตรงนี้นะครับ ใครชอบกินอะไรหวานๆมาได้เลย ปั๊มน้ำมันเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม โอ้ปั๊มนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มีน้ำหวานด้วย เราเลือกเดินทางไปกับ Xpander นะครับ Xpander เครื่อง 1,500 เดินทางไปด้วยกันทั่วไทย แล้วก็ Navigator ของเรา
Navigator Navigator ยังไม่เห็น
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เดินทางกันต่อ ในปั๊มระวังนะครับรถถอยเยอะ ถนนเส้นนี้เป็นถนน4เลนนะครับ4เลนไปจนกว่าจะถึงอำเภอยางตลาด ไม่แน่ใจว่าถนนเสร็จหรือยัง มุ่งหน้าเดินทาง กันต่อไป กำลังจะเข้าเขตกาฬสินธุ์แล้วเมืองท่องเที่ยวดินแดนไดโนเสาร์สะพานเทพสุดา เขื่อนลำปาว ทินดินดันน้ำดินดำน้ำซุ่ม <laughs> ว่าปะทอง ฟ้าใสมากครับวันนี้ฝนน่าจะไม่มีนะ คิดว่า น่าจะไม่มี แต่ทั่วประเทศไทยของทุกวันนี้ก็คือว่า ฝนจะมาก็มา จะหยุดก็หยุด กะเกณฑ์อะไรไม่ได้ พกร่มให้เรียบร้อยนะครับเดินทางไปไหนพกความห่วงใยของคนที่บ้านไปด้วย เดินทางด้วยสติ แล้วก็พกสตังค์ ไว้ซื้อของกินตามทางด้วย
เติมน้ำมันด้วย
เติมน้ำมันด้วยวันนี้น้ำมันลดลง50 สตางค์วันนี้เป็นวันที่ อะไรวันที่6 ตุลาคม 2568 นะครับ ไปเรื่อยๆกันครับ เดินทางมาเรื่อยๆก็ใกล้จะมาถึงอำเภอยางตลาดแล้วพอดี แวบไปเห็น ลอยๆอยู่ตรงนั้นไหม ว่าวครับว่าวเทศกาลว่าวใกล้จะมาถึงแล้ว ข้าวเริ่มออกรวงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาหน้าเล่นว่าว ผู้ใดเคยแลนว่าวแน่ ใครเคยวิ่งว่าวแล้วทำให้เขาเสียหายบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยนะเขาแต่งว่าวมาดีๆไปวิ่งให้เขาหัวปักหัวปั๊ม <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาคลิปนี้มาให้ดู เขาถามว่าเอ๊ะมึงแลนมาเป็นบ่ กับพ่อได้อยู่ ไป เลยครับไปเลยเขาบอกว่าหยุด แย่เลยทีนี้
เราหัวสัก
เป่าหัวสักหัวขวบน้ำทกหน้าเขาบอกว่าเศร้าเศร้ากูก็แล่นแล่นอย่างนั้น ปีนี้คงจะต้องใช้วอกันแล้วล่ะมันวิ่งไกลมาก
อืม
แต่ว่ากับว่ารู้ว่าเขาเสียแรงอีกว่าเด้อเพราะว่าเขาเจ็บหนักที่ว่าปีแล้ว <laughs> 2 ปีซ้อนๆ
เราหัวสัก
เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปเล่นบ้านสวน ในอำเภอยางตลาดมันมีของกินเยอะแยะนะแต่ว่าเท่าที่จำได้แล้วก็เคยแวะกินก็คือว่ากุ้งเผา กุ้งเผายางตลาด ไก่ย่างไหม ไก่ย่างที่ไหนวะ เยอะ
มีทุกที
มีทุกที่
สถานีรถบรรทุก
มีที่พักรถนะครับทุกวันนี้สบายเลย ปลอดภัย กลางคืนสว่างสว่าง นะเขาบอก
ห้องน้ำด้วย
นึกข้อความขึ้นมาได้เมื่อกี้ มีคนบอกว่า อย่ารอให้ถึง 100% แล้วค่อยทำ จงนำสิ่งที่อยู่ในตัว ออกมาทำมันให้ 100% เพราะฉะนั้นมีอย่างในโตมีอย่างดีหรือบ่ดี บ่แนวบ่ดีตัดออกไปสิ่งที่เจ้าของถนัดหรือมักเอาออกมาเฮ็ด นะครับ ตอนนี้ถึงทางแยกแล้วถึงทางแยกอีกแล้วชีวิต ทางแยกร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์เราจะมุ่งหน้าไปที่ ป้ายร้อยเอ็ดถนน2116แต่ว่าตอนนี้มุ่งหน้าไปไหนไม่ได้แล้ว รอก่อนเขาทำถนนอยู่ ต้องชะลอรถ ขับมาถึงตรงนี้เหมือนกำลังจะวิ่งเข้าเวียงจันทน์ยังไงไม่รู้ เลี้ยวขวาไปสารคามนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ากาฬสินธุ์แต่ว่าเขาปิดถนนเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปก่อน ก่อสร้างพัฒนา เพื่อความเจริญ พี่น้องอดทนนะครับ เราจะสร้างเพื่อท่าน บอกคือหาเสียงเลยว่ะ ฟ้าใสมากเลยวันนี้
ท้องฟ้าสดใส
ท้องฟ้าสดใส ท้องฟ้าสดใสใส่ใจคนรอบข้าง กลับรถก่อน เอาละครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดตามถนน2116มุ่งหน้า ไปที่แยกบ้านบ่อ เพื่อเดินทางต่อไปยังจุดหมาย ถ้าเหนื่อยนักก็พักกาย แต่ว่า
ยังไง
ยังไง อะไร
ไปทางนี้
อ๋อ งง ลูกศรหายลูกหายไปหาลูกศรมาใหม่ ไปไงวะ
ไปอย่างนี้
เนี่ย
ใช่ จะทางนี้
ใช่ไหมใช่ละมั้งเนาะ
ใช่
ใช่ก็ใช่วะ
ใช่แหละ
navigator บอกแต่หลงประจำเลย <laughs> อ้าว เฮ้ยเอา
มันจะไม่มีทางทะลุข้างหน้ากันอะ
ไม่เป็นไร เราขับไปเรื่อยเลยครับเดี๋ยวมันก็ซอดครับผมอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวมันก็จะมีทางซอดไปทางขวาแล้ว เดี๋ยวจะพยายามสอดแทรกภาษา ให้ฟังเรื่อยๆแล้วแปลให้ฟังว่าซอดซอดแปลว่า
ทะลุ
รู้
นี่คือจอดเหรอ
ไปกันต่อครับ
ไอ้ย่า ปลาเผาสามพี่น้อง
หิวก็จอดนะครับหิวก็จอด ไปกันต่อเลย สวัสดีอีกรอบเราก็เข้ามาในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วอยู่ในวงแหวน รอบนอกของเมืองนะครับแยกข้างหน้าเป็นแยกสนามบิน ไหม แต่เป็นแยกไป ยโสธร ฟ้าใสมาก เราจะมุ่งหน้าตรงไปยโสธรตามถนนหมายเลข23นะครับ พูดถึงยโสธร นึกถึงเรื่อง กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เรามาทบทวนกันไหมว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ คืออะไร คุณรู้จักกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่บ่
จัก
ในเบื้องต้นหลายคนอาจจะรู้จักแล้วแต่เรามาทบทวนกัน ผิดถูก ก็ติกันได้นะครับ กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ก็คือว่า มันมีตำนานอยู่เรื่องหนึ่งช่วงนั้นเป็นหน้านา ลูกชายออกไปไถนา ไถตั้งแต่เช้า ไถด้วยความมุ่งมั่น แดดก็ร้อน พอสายมา ก็หิวข้าว ก็ยังไถอยู่แล้วก็รอ ว่าเมื่อไหร่แม่จะมา เมื่อไหร่แม่จะเอาข้าวมาส่ง ด้วยเหตุผลใดๆผมก็ไม่ทราบได้ว่าทำไมไม่ได้เอาข้าวไปด้วยแต่เช้าหรืออาจจะออกมาแต่เช้า แม่ก็จะทำเตรียมมาให้ แต่วันนี้รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ร้อนแล้วก็ท้อเป็นพิเศษหิวข้าวมาก พอแม่ออกมาส่งข้าว ก็เห็นข้าวน้อย เปิดข้าวออกมา จากห่อหรือกระติบข้าวหรือกระติบข้าวบ้านเฮานี่แหละ แล้วมันรู้สึกน้อยบ่เป็นแต่อิ่ม ศูนย์ เครียด ฮ้อนปานนี้เสียกินซ้ำนี่บ่ โดยความโกรธความเครียดได้เอาไม้ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกาย ทุบตีแม่เข้าไป ทุบจนแม่ตาย แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าแม่ตายไปหรือยัง พอทุบเสร็จก็มานั่งกินข้าว กินจนอิ่ม แต่ก็ไม่หมดในสำรับข้าวที่แม่ห่อมา พออิ่มเสร็จ หันไปดูร่างแม่ยังนอนนิ่งอยู่ รู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าทำผิดมหันต์ไปปลุกแม่ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น แม่สิ้นแล้ว แม่เสียชีวิตแล้ว ข้าวที่ว่าน้อย ที่บอกแม่ว่าไม่น่าจะอิ่ม ก็กินไม่หมด ด้วยความเสียใจ ไม่รู้จะทำยังไง ด้วยความคิดที่ว่า อยากตอบแทนอยาก สร้างถาวรวัตถุ ขึ้นมาเพื่อแสดงว่า เรา สำนึกผิด ถึงมันจะสายไป เขาก็ยังอยากจะทำ จึงใช้จอบ และเครื่องมือที่มี ขุด ปั้น เป็นพระธาตุ เพื่อเก็บกระดูกแม่ ตั้งไว้ที่ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจว่า ถ้าเราโกรธ โทสะจะทำให้ ทุกอย่าง เสียถึงแล้วครับเข้าเขตจังหวัดยโสธรเรียบร้อย200 กว่ากิโลแล้วที่เดินทางมา ใกล้แล้วใกล้จะฮอดแล้ว อีกหน่อยเดียว ถึงแล้วครับถึงแล้วยโสธร ดินแดนพญาแถน บั้งไฟล้าน ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของภาคอีสาน บุญบั้งไฟล้านยโสธร หนึ่งเดียวในประเทศไทย เราไปดูกันว่าในยโสธรมีอะไรบ้าง ในเมือง นะครับ ถิ่นพญาแถน ดินแดนบั้งไฟล้าน สี่แยกเข้าเมืองตรงนี้นะครับ ถนนตัด แยกตัดถนนหมายเลข 23 เลี้ยวขวาไปอำเภอสุวรรณภูมิ และจังหวัดบุรีรัมย์ ตามถนน 202 ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายตามถนน 292 จะไปจังหวัด มุกดาหาร และอำนาจเจริญ มีโอกาสครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพาไปตามถนนเส้นสายต่างๆครับ ตอนนี้เราเข้าเมืองยโสธรกันก่อน เราเข้ามาในเมืองยโสธรกันแล้วเมื่อเราทำนู่นนี่นั่น
อีก 50 เมตรเมื่อถึงวงเวียน
โน่นนี่
ใช้ทางออกที่ 3 ไปยังถนนรัตนเขต
ตามทางชิลีไปครับ ทางออกที่3อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่คุณครูอยู่ตรงนี้ เชิญครับ เราก็จะไปดู วิมานพระยาแถนกันครับ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมงคลบูรพา
ว่า
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา
หน้าฝนเป็นยังไง
นี่ไงมีรูปแล้ว
รู้สึกว่าจะเจอ พอสร้างพระธาตุเสร็จ เขาจึงนำ อัฐิของแม่ไปเก็บไว้ในนั้น เพื่อเป็นการบูชาแล้วไถ่โทษ แต่ในสิ่งที่เขาทำมันเกินกว่าที่จะไถ่โทษได้ เพราะเป็นการทำร้ายบุพการี แต่ด้วยความตั้งใจ ก็ได้ทำพระธาตุนั้นจนเสร็จเรียบร้อย และตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรจนถึงทุกวันนี้ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยผู้รู้ด้วยนะครับ อันนี้เล่ามาจากความ จำที่เคยร่ำเรียนมา มันก็จะประมาณนี้ ผิดถูกขออภัยด้วย เราก็จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดยโสธรกันต่อไป ไปเลย วิมาน พญาแถน แต่ว่าตอนนี้ต้องหลบรถ10 ล้อก่อนนะครับ ทางมันจอมทางมันจอม
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
ไปดูกัน ว่าวิมานพญาแถนที่ เป็น หลักใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของยโสธรเป็นยังไง นะครับเป็นแลนด์มาร์คของยโสธร เป็นมองมาไทยโลก ผู้ใดมากเราต้องมาเช็คอินแต่ว่าห้ามมาเบิ่งกันว่าหน้าฝนนี่
เลี้ยวขวา แล้ววิ่งตรงต่อไป
น้ำจะท่วมบ่แต่ปัญหาท่วมหรอก เราก็ตามทางสิริไปเรื่อยๆ สิริบอกว่าให้เลี้ยวขวาเห็นแวบๆแล้วเห็นแวบๆเห็นแวบๆ เห็นไหมครับ
วิ่งตรงต่อไป แล้วเลี้ยวซ้าย
ตรงต่อไป เจอแล้ว ลานจอดนักท่องเที่ยวเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มันจริง
ตามที่นี้ไปครับ เรามีร่มไหม
ว้าว
ทางขวาเป็นพญาข้างโขงโขงขั้นเปิดมาขั้นขางวะ จอดรถยังไงเนี่ย ตามอัธยาศัยวะ เรื่องไหน
เขาไปจอดในลานนั่นปะ
ไม่น่านะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จอดอ๋อนี่หรือเปล่า เสร็จ
นี่เหรอ ไกลไปนะ มีประตูไหม ด้านหลัง ขับวนไปดูกันไหม
อ่าได้ครับ
มัน แสงจันทร์มันจ้าไป มันเหลี่ยมบนมันฮอน เปิดกันทางวงจรใกล้ๆครับ ตู้หลังปิด ดูกันนะ ได้ไหมตรงไหนได้มั่งไม่ได้มั่ง เจอแล้วที่ได้ และร่ม เรามีร่มนะ นี่นะครับเข้ามาหอดแล้ว วิมานพญาแถน แต่ว่าตอนนี้ แสงจันทร์จะจ้ามากแล้วเราต้องเดินทางไปอีกหลายจังหวัด แล้วคลิปต่อไป EP ต่อไปเรามาดูกันว่าข้างในเป็นแบบไหน สำหรับวันนี้การเดินทางจากอุดรธานีถึงยโสธร ราบรื่นไปด้วยดี ติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากด้วยช่องประเทศไทยใกล้นิดเดียว สวัสดีครับ